เมื่อวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองบัญชาการกองทัพไทย โดยหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สำนักงานพัฒนาภาค ห้า หน่วยบัญชาการทหารพัฒนา สนับสนุนภารกิจป้องกันและบรรเทาภัยจากน้ำหลาก โดยจัดเครื่องจักรกล ยานพาหนะ เรือ และกำลังพล เข้าดำเนินการขุดลอกวัชพืชสิ่งกีดขวางทางน้ำ และปรับปรุงทางระบายน้ำ ณ หนองสะเดาน้อย ในพื้นที่รับผิดชอบ ขององค์การบริหารส่วนตำบลสะเดา อำเภอบัวเชด จังหวัดสุรินทร์ มีวัตถุประสงค์เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายน้ำ ลดความเสี่ยงน้ำท่วมในพื้นที่ชุมชน และเสริมสร้างความมั่นคงปลอดภัยในชีวิต และทรัพย์สินของประชาชน ภารกิจในครั้งนี้ สะท้อนถึงบทบาทสำคัญของทหารพัฒนาที่พร้อมป้องกันแก้ไข และเตรียมความพร้อมรับมือภัยพิบัติ อย่างทันท่วงที สร้างความมั่นใจ และความอบอุ่นให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่ชายแดน ทหารพัฒนา พร้อมลุยพัฒนาทุกพื้นที่เพื่อความปลอดภัยของประชาชน ขอบคุณภาพและข่าวจากฝ่ายกิจการพลเรือน หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่ สิบเอกธนาชัยพรหมบุตร เรียบเรียงข่าว จากสิบเอกสมสกุลเภสัชชา ตัดต่อภาพ รายงาน จากกองบังคับการ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ ห้าสิบสี่
ครับสวัสดีครับผม ผมนายสุริยาลักษณอนผู้ใหญ่บ้านสะเดาน้อยนะครับ ขอขอบคุณนะครับทางหน่วยนปคห้าสิบสี่นะครับที่ สนับสนุนเครื่องจักรแล้วก็เจ้าหน้าที่ในการกำจัดจอกแหนที่อ่างเก็บน้ำบ้านสะเดาน้อยนะครับขอขอบคุณนะครับทางหน่วยนปคนะครับที่ได้อนุเคราะห์นะครับกับทางหน่วยงานนปคในครั้งนี้ครับขอบคุณครับ